ครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปสอน PyQGIS คลิปนี้จะมุ่งสอนเกี่ยวกับการสร้างกริดนะครับให้คลุมพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก โดยที่เราเอา DEM มาใช้นะฮะ DEM แบบจำลองความสูงเนี่ยเชิงเลขมาใช้ในการคำนวณในการสร้างกริดชิ้นกริดทุกชิ้นจะสร้างให้พอดีนะครับกับขอบเขตของพื้นที่ DEM ที่เราเอามานะฮะแล้วตอนนั้นยังไม่พอเราต้องการที่จะ get ค่านะสถิติจาก DEM ของเราในกริดนั้นๆ หมายความว่ายังไง หมายความว่ากริดเรามีกริดอยู่ ซึ่งเป็นบริเวณกว้างสมมุติว่า ห้า กิโลเมตรคูณห้า กิโลเมตรนะครับกริดนั้นๆ ซึ่งมันจะคุมกริดของ DEM เนี่ยหลายกริดในหนึ่งช่องที่เราสร้างนะฉะนั้นเราจะมีค่าสถิติความสูงนะอย่างเช่นว่าค่าเฉลี่ยค่า standard error อย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้นนะครับค่า max ค่า min อย่างเงี้ยนะครับเราเก็บเข้ามาในคอลัมน์ของแต่ละ record ที่ของกริดที่เราสร้างในรูปแบบของเวกเตอร์นะอันนี้เดี๋ยวดูโค้ดดีกว่าน่าจะเข้าใจง่ายเดี๋ยวเราทำให้มันเป็นสีนะครับสักสิบแล้วกันสิบชั้นแล้วก็ลอง invert นะครับโอเคเราก็จะเห็นว่าไอ้ที่สีฟ้าๆเนี่ยคือที่ลุ่มนะครับแล้วก็ทางขวามือนะครับเฉียงไปทางตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยก็จะเป็นอำเภอที่เป็นพื้นที่ที่ภูเขานะครับก็จะมีพวกนครไทยชาติการนะครับแล้วก็แถววังทองอะไรพวกเนี้ยนะจะเป็นเขาหมดนะเนินวัดโบสถ์บางส่วนนะอันนี้นะฮะแล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ลุ่มทำนาทางบนนี้ก็เป็นพวกปลูกข้าวโพดเป็นป่านะฮะนี่ก็เป็นป่าก็มีนะโอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วทีนี้ <coughs> เราต้องการสร้างกริดให้พอดีนะกับตัว DEM เนี่ยทำไงเราเปิด DEM พิษณุโลกมานะครับแล้วก็ใช้โค้ดตัวนี้โค้ดตัวล่างเนี่ยนะฮะซึ่งเราก็ประยุกต์ใช้มาจากโค้ดคลิปก่อนๆโค้ดของคลิปก่อนๆเราลองกด run ดู run script อ่านะฮะ <coughs> นี่มันก็จะพอดีเลยนะครับเราซูมเข้าไป โอเค เห็นไหมมันใช้หลักการของ substring เรามี raster ใช่ไหมครับ เรามี raster คลิปก่อนหน้าเนี่ยเรามีขอบเขตของอำเภอแต่ละอำเภอ ซึ่งเป็นเวกเตอร์ เราก็ return ค่า bounding box มา อันเนี้ยเราก็มี raster ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ใช้ bounding box มา แต่หลักการตัวนี้ในการกรองโดยใช้ substring ตัวนี้ก็คือเราใช้ บอกว่าถ้า summation ไม่เท่า summation มากกว่าศูนย์ sum ของอะไร sum ของค่าความสูงนะ อันนี้จะมีค่าความสูงอยู่นะ ในแต่ละ grid เห็นไหมฮะ พอเราซูมเข้าไปเนี่ยนะเราซูมเข้าไปก่อนนะ นี่เห็นไหมฮะ grid เล็กๆเนี่ย อ่านี่มันสาม arc ก็คือ เก้าสิบ เมตรคูณเก้าสิบ เมตรเนี่ย มันจะมีค่าความสูงประจำ grid อยู่ นะครับ เนื่องจากเป็น DEM ที่เราดาวน์โหลดมา แล้วทีนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่า หนึ่งช่องเนี่ย ของ เส้น grid ที่เราสร้างเนี่ยนะ เส้น grid ที่เราสร้างเนี่ย หนึ่งช่องเนี่ย ให้มันโปร่งๆกัน หนึ่งช่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลายพิกเซลนะฮะ ฉะนั้น เราก็ต้องการรู้ว่า ค่าสถิติ ของ DEM ของเราในแต่ละช่องมันเป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ เราก็ เรา เราก็ใช้ในส่วนของ processing run ตัวนี้นะฮะ เราเคยพูดไปเมื่อใน PyQGIS Basic นะครับ กับ PyGDAL ขอกลับไปดูนิดนึงนะ <coughs> playlist playlist อันนี้ ดูวิดีโอ เดี๋ยวเราลองดูหน่อยว่า มี playlist อยู่ แล้วก็ในคลิปของ PyQGIS กับ PyGDAL เนี่ยเราเคยพูดอยู่ว่าเราเคยใช้ processing toolbox นะครับ ส่วนของ processing toolbox ตัวนี้นะฮะ ในในการคลิปนะครับ แล้วเราก็ get ค่ามาจาก history แล้วเราก็ปรับแก้โค้ดตัวนั้น ค่าโค้ดตัวนั้นใน history นะ แล้วเอามาใช้นะครับ นี่ก็เช่นเดียวกัน เราก็ ใช้ของ zonal statistics คือค่าสถิติ นะค่าสถิติ แล้วก็เอาค่า zonal statistics พวกนั้นน่ะนะครับ มาใส่ใน เวกเตอร์ตัวนี้นะฮะ ก็คือ area perimeter เนี่ยเราสร้างเอง นะครับ แล้วเราก็ใส่ค่า count ค่า sum ค่า mean นะฮะ อันนี้เป็นแล้วแต่เราจะเลือกมานะ เราเอาค่า sum มา กับค่า mean นะครับ mean ก็คือความสูงเฉลี่ย นะครับ ในแต่ละกิจที่เราสร้างนี้ ซึ่งมันใหญ่ใช่ไหมฮะ ความสูงเฉลี่ย ทีนี้ ค่า sum เนี่ย นะฮะจะเป็นตัวกรอง ว่า grid ไหนเป็นของพิษณุโลก เนื่องจากว่าเราใช้ หลักการของ substring นะครับในโค้ดเราจาก คลิปก่อนแล้วก็พูดอธิบายเรื่อง substring ก็คือจากคลิปแรกๆเนี่ยในการสร้าง grid เนี่ยเราจะสร้างเต็มพื้นที่ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีบางอันเนี่ยที่ไม่ตกอยู่ใน ขอบเขตของจังหวัดพิษณุโลกจริงๆ แต่ก็ยังแสดงอยู่ อันทีเนี้ยถ้าเรามี DEM ตรงนี้ปุ๊บ เราสามารถที่จะ ใช้ข้อมูล DEM เนี่ย นะในการ กรองข้อมูลได้ว่า grid ไหนที่ตกอยู่ในขอบเขตพิษณุโลก กรองยังไงนะครับ เราก็เนื่องจากเราหาค่า zonal สถิติ ที่เป็นค่า sum ใช่ไหมฮะ ที่มัน เป็น grid ที่ตกอยู่ข้างนอกโดยสมบูรณ์ ค่า sum จะมีค่า เท่ากับศูนย์ นะ เท่ากับศูนย์ นั่นก็คือไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นเงื่อนไขในการกรองของเรา substring ที่มากกว่าศูนย์ เราจะ ใช้ grid นั้น เป็น grid ที่แสดง ว่ามันเป็น grid ส่วนหนึ่ง ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับจังหวัดพิษณุโลก เดี๋ยวเราลองดูโค้ดนะครับโค้ด โค้ดก็จะ จะคล้ายๆกับคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเราก็ต้องสร้าง ในส่วนของเวกเตอร์ก่อนตรงนี้จะไปไวนะฮะ ส่วนของเวกเตอร์ก่อนแล้วจากนั้นเราก็บอกว่าเราจะให้ด้านแต่ละด้านมีความยาวเท่าไหร่ แล้วจากนั้น เราก็ get ค่าของ raster มานะครับ ชื่อ raster เราชื่อ p h s dem U T M อันนี้จะต้องเปิดก่อนนะครับ บอกว่านิสิตอย่าลืม เปลี่ยนชื่อ raster ตามไฟล์ของนิสิตอ่ะอันนี้ผมเปิดมาแล้วก็ เป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าชื่อไม่เหมือนก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะ ถ้าเราทำถ้านิสิตหรือผู้สนใจเอาโค้ดไปใช้นะ แล้วจากนั้นเราก็ return ค่า extent ขอบเขตนะ ขอบเขตของ raster ออกมาเราก็จะได้ค่าเป็น list เก็บไว้ใน list ตัวนี้ x min x max y min y max นะครับ เพื่อที่จะกำหนดว่าเราจะสร้าง grid ตามขอบเขต เนี่ยนะ แล้วนี้ก็มีสูตรในการคำนวณนะจะใช้กี่แถวกี่หลัก ในการสร้างและกำหนดค่าพิกัดมุมซ้ายล่าง อันนี้พิกัดชิ้นแรกของ grid ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แต่แต่ไอตรงชิ้นแรกเนี่ยมัน มันไม่ใช่เป็นส่วนของจังหวัดพิษณุโลก แต่ทีนี้จะถูกกรองโดยใช้ substring กรอง ในโค้ดด้านล่างนะจากนั้นก็ loop เข้าไป loop เพื่อสร้าง ชิ้นนะ ชิ้น grid ตามแถวและตามหลัก โดยใช้สูตรนี้ โค้ดนี้ แล้วจากนั้นก็สร้าง point ชุดของ point จะถูกเก็บไว้ใน points อย่างเงี้ยนะแล้วก็เอามาสร้างเป็น polygon โดยใช้ from polygon xy อ่านะแล้วจากนั้นก็มีค่า area กับ perimeter นะซึ่งเท่ากันของทุกกริดอันนี้เป็นการทดลองนะแล้วก็อัปเดตค่าตารางของลูกปิด อัปเดตเข้าไปแล้วก็ add feature แล้วก็อัปเดตนะตรงนี้ แล้วจากนั้นเราก็ใช้ sub substring โอเค reset ตัวกรองก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็ อันนี้เขา add เข้าไป พอ add เข้าไปปุ๊บเขามาคำนวณอีก อันหนึ่งก็คือ zonal statistics ทำ zonal statistics นะโดยใช้ input ก็คือ input raster input vector นะครับ ก็คือเราต้องมี input raster ก็คือตัวนี้ P H S dem U T M dem ของจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ layer เนี่ยจะใช้เป็น input vector นะครับเพื่อเพื่อที่เราจะสร้าง เราจะนำค่าสถิติเนี่ยไปใส่ในเวกเตอร์ที่เราสร้างนะครับสถิติ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เนี่ย ก็คือเป็นค่าที่เราต้องการนั่นเองก็คือเขา sum แล้วก็ average mean นะฮะสามค่าเนี่ย มันเป็นโค้ดของมัน แล้วทีนี้เราก็ใช้ substring นะตรงนี้เป็น processing run ซึ่งเราได้มาจาก toolbox นะครับ toolbox ตรงนี้ toolbox เราก็ใช้ zonal zonal statistics นะครับ zonal statistics ทำการคำนวณนะครับ แล้วเราก็ get code จาก history นะครับ get code จาก history zonal statistics get code มาแล้วเอามาปรับแก้ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็กรองด้วยตัวนี้ sum มากกว่าศูนย์นะครับแล้วก็ add เข้าไป แล้วก็ save save ไอ้ poly เนี่ยเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็จบการประมวลผล อ่านี่ก็คือโค้ดและการอธิบายโค้ด เดี๋ยวจะแปะลิงก์ของโค้ดนี้ไว้ให้เผื่อใครจะเอาไปปรับแก้หรือพัฒนาต่อนะฮะคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ